สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยา ง่อยจันทร์ สาขาควบชีววิทยา จะมานำเสนองานในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในหัวข้อกรอบแนวคิดอย่างง่าย ในการจัดการความรู้และองค์ประกอบสำคัญของการจัดการความรู้ในสถานศึกษา เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประชิด อินทกนก และอาจารย์ทองนพคุณ อินทิเดช หัวข้อแรกนะคะ กรอบแนวคิดอย่างง่ายในการจัดการความรู้แผนผังก้างปลาหรือแผนผังอิชิคาวะ เป็นแผนผังที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างปัญหากับสาเหตุทั้งหมดที่เป็นไปได้ที่อาจก่อให้เกิดปัญหานั้น จึงมีผู้เรียกแผนผังก้างปลานี้ว่า แผนผังสาเหตุและผล โครงสร้างของแผนผังสาเหตุและผล รูปแบบของการจัดการความรู้มีการพัฒนาแพร่หลายไปในหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน เกิดรูปแบบที่หลากหลาย แต่ก็อยู่ภายใต้พื้นฐานการหลอมรวมความรู้ใช้ร่วมกัน ซึ่งในเรื่องดังกล่าวมีนักวิชาการได้ให้แนวคิดของการจัดการความรู้ไว้แนวคิดหนึ่งว่า ถ้าจะจัดการความรู้อย่างเป็นระบบนั้น ต้องมีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 ด้านได้แก่ 1. ทรัพยากรด้านการจัดการความรู้ 2. กิจกรรมการจัดการความรู้ 3. อิทธิพลของการจัดการความรู้ สิ่งสำคัญในการสร้างแผนผังก้างปลา คือ ต้องทำเป็นทีม เป็นกลุ่ม โดยใช้ขั้นตอน 6 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. กำหนดประโยคปัญหาที่หัวปลา 2. กำหนดกลุ่มปัจจัยที่จะทำให้เกิดปัญหานั้นๆ 3. ระดมสมองเพื่อหาสาเหตุในแต่ละปัจจัย 4. หาสาเหตุหลักของปัญหา 5. จัดลำดับความสำคัญของสาเหตุ 6. ใช้แนวทางการปรับปรุงที่จำเป็น การถ่ายทอดความรู้ การถ่ายทอดความรู้อันเป็นส่วนประกอบของการจัดการองค์ความรู้ ถูกประพฤติปฏิบัติกันมานาน ตัวอย่างรูปแบบการถ่ายทอดความรู้ เช่น การอภิปรายของเพื่อนร่วมงานในระหว่างการปฏิบัติงาน การอบรมพนักงานใหม่อย่างเป็นทางการ ห้องสมุดขององค์กร โปรแกรมการฝึกสอนทางอาชีพ และการเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งรูปแบบการถ่ายทอดความรู้มีการพัฒนารูปแบบโดยอาศัยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่กระจายอย่างกว้างขวาง กระบวนการจัดการความรู้ เป็นกระบวนการที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนาความรู้ หรือการจัดการความรู้ที่จะเกิดขึ้นภายในองค์กรมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน คือ 1. การบ่งชี้ความรู้ 2. การสร้างและการแสวงหาความรู้ 3. การจัดการ เก็บความรู้ให้เป็นระบบ 4. การประมวลและกลั่นกรองความรู้ 5. การเข้าถึงความรู้ 6. การแบ่งปันความรู้ 7. การจัดทำเอกสาร การทำฐานข้อมูลความรู้ ชุมชนนักปฏิบัติการความรู้ เครื่องมือที่ใช้ในการถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนความรู้ แบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ 1. เครื่องมือที่จะช่วยให้เข้าถึงความรู้ 2. เครื่องมือที่จะช่วยในการถ่ายทอดความรู้ กระบวนการจัดการความรู้บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จากหลักการของกระบวนการจัดการความรู้ เราสามารถนำทางกระบวนการนำมาปรับใช้เข้าสู่กระบวนการจัดการทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ใน 2 ส่วนคือ 1. ส่วนของกลุ่มผู้จัดการสถานศึกษาเรียนรู้ 2. ส่วนของกลุ่มผู้เรียนรู้ องค์ประกอบสำคัญของการจัดการความรู้ในสถานศึกษา แบ่งออกเป็น 1. บุคลากร หรือครู 2. ข้อมูล ความรู้ 3. เทคโนโลยีและการสื่อสาร 4. วิธีการและกระบวนการ ประโยชน์ของการจัดการความรู้ เป้าหมายของการจัดการความรู้เป็นการจัดการความรู้เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการศึกษาได้รับความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เพื่อให้สามารถปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ เป็นฐานองค์ความรู้หลักในการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่ โดยการถ่ายโอนความรู้ประสบการณ์ในการทำงานของคนรุ่นเดิมไปสู่คนรุ่นใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อประสิทธิภาพในการร่วมในการดำเนินกิจกรรมการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินการจัดการความรู้ในองค์กรและสถานศึกษา มุ่งเน้นที่จะรวบรวมมวลสรรพสิ่งที่มีอยู่รอบตัว ในตัวบุคลากรที่เป็นทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลหรือประสบการณ์ของกลุ่ม นำมาจัดสรรจัดลำดับ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้นำไปเผยแพร่ เพื่อสร้างประโยชน์โดยรวมในภาครัฐต่างๆ ดังนี้ 1. ปรับปรุงแนวคิด วิธีการในการดำเนินกิจกรรมการศึกษาให้หลากหลายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพิ่มองค์ความรู้นำไปสู่การพัฒนาสาระการเรียนรู้ 3. สร้างนวัตกรรมและการเรียนรู้ส่งเสริมให้แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความรู้อย่างเต็มที่ 4. เพิ่มคุณภาพและลดช่วงเวลาในการพัฒนาหลักสูตร 5. ลดค่าใช้จ่าย 6. ให้ความสำคัญกับความรู้ของครูบุคลากรทางการศึกษา 7. สร้างวัฒนธรรมการแบ่งปันความรู้ ทักษะประสบการณ์ และข้อมูล การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ